ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกลับมาทำหน้าที่ที่บ้านเกิดของดอกเตอร์นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ท่านได้เร่งมอบนโยบายและการถ่ายทอดแผนยุทธศาสตร์ สู่การปฏิบัติครอบคลุมทุกอำเภอ เร่งการตรวจเยี่ยมให้ขวัญกำลังใจ และนำพาการปลูกต้นยางนา เพื่อเป็นสิริมงคลในหน่วยงานสาธารณสุขของจังหวัดจำนวน สองร้อยหนึ่ง หน่วยงาน เร่งการลงนามปฏิบัติราชการด้านสาธารณสุขทุกอำเภอ เร่งการนิเทศงานสาธารณสุขทุกอำเภอ เร่งการกำกับติดตามผลการดำเนินงานเป็นรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน และเร่งการดำเนินงานโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขทุกโครงการ แล้วทำการประเมินผลการปฏิบัติราชการด้านสาธารณสุขทุกอำเภอเพื่อดำเนินงานครบหนึ่งปี ท่านใช้นโยบายการดำเนินงานเพื่อให้พี่น้องมหาสารคามมีสุขภาพดี อายุยืนยาวโดยหลัก สาม Move คือ หนึ่ง Move Healthcare to Health เป็นการลดการดูแลรักษาสู่การสนับสนุนให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี สอง Move Hospital to Community เป็นการลดจำนวนผู้รับบริการในโรงพยาบาลให้กับสู่ชุมชน และ สาม Move Quality to Value เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตสู่การมีคุณค่าในตนเองของประชาชน โดยใช้หลักเป็นหนึ่งโดยเป็นที่พึ่งของตนเอง และเป็นหนึ่งโดยเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นของอสม และประชาชนทุกคน เพื่อเป้าหมายเพิ่มคนมีสุขภาพดี มุ่งสู่มหาสารคามเมืองเปี่ยมสุข หนึ่งปีที่ผ่านมา จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลผลงานด้านการบริการดูแลรักษา ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ด้านการป้องกันโรค ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค รางวัลด้านพัฒนาองค์กร และรางวัลด้านการบริหารงานราชการ ในระดับจังหวัด ระดับเขต ระดับภาคจำนวนมาก โดยเป็นที่ประจักษ์ผลงานระดับประเทศได้แก่ ผลงานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รับรางวัลกับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผลงานการยกระดับจังหวัด To be Number One ผลงานวิชาการสาธารณสุขมากที่สุดของประเทศ ผลงานการเพิ่มคนสุขภาพดี และส่งเสริมการออกกำลังกายในส่วนราชการ ในโครงการก้าวท้าใจซีซั่นสี่ ได้รับรางวัลที่หนึ่งของประเทศจำนวน สี่ รางวัล ทั้งหมดเป็นผลงานความร่วมมือของหน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดมหาสารคาม ทุกหน่วย ทุกระดับ ทุกสังกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญชวนหน่วยงานสาธารณสุข ทุกหน่วย ทุกระดับ ทุกสังกัดของจังหวัดมหาสารคาม โดยเป็นที่พึ่งของตนเองของพี่น้องประชาชนทุกคน เพื่อเพิ่มคนสุขภาพดี มุ่งสู่มหาสารคามเมืองเปี่ยมสุข ให้พี่น้องมหาสารคาม มีอายุยืนยาว ระบบสุขภาพของจังหวัดมั่นคงและยั่งยืน แล้วทำให้จังหวัดมหาสารคาม มีความมั่งคั่ง ขอบคุณสำหรับการกลับมาทำหน้าที่ที่บ้านเกิดแห่งนี้ ด้วยความเชื่อมั่นว่าเรามาถูกทาง และเราจะดีไปหน้าด้วยกัน เพื่อบ้านของเราทุกคน